สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Loengnoktha จังหวัดยโสธร โดย นางโนรีบุษราคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Loengnoktha งานจัดการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ นางโนรีบุษราคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Loengnoktha มอบหมายให้ครูในสังกัดดำเนินการประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 งบเงินอุดหนุนทั่วไป ค่าจัดการเรียนการสอน วันที่ 28 ถึงวันที่ 29 ตุลาคม 2567 จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ สรุปผลการดำเนินงาน และจัดทำ SAR ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ ปันธารารีสอร์ท เขาใหญ่ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา กิจกรรมที่ได้รับมอบหมายและร่วมกับภาคีเครือข่าย วันที่ 4 ตุลาคม 2567 พร้อมด้วยคณะบุคลากร เข้าร่วมการประชุม เพื่อจัดทำแนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์เพื่อส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืน พร้อมทั้งรับมอบนโยบายในการปฏิบัติหน้าที่ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา สำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร วันที่ 6 ตุลาคม 2567 มอบหมายให้ครูกศนตำบล ร่วมเป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้ง ของการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ณ หน่วยเลือกตั้งในเขตพื้นที่อำเภอ Loengnoktha วันที่ 7 ตุลาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกา มอบหมายให้นางอปสรแสงเพชร ครูกศนตำบล ร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลตำบลสามแยก เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างแผนการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลสามแยก ชั้น 2 อำเภอ Loengnoktha จังหวัดยโสธร วันที่ 7 ตุลาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา นางโนรีบุษราคำ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอ Loengnoktha เข้าร่วมการประชุมรับมอบนโยบาย การขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปี 2568 โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา สำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร วันที่ 8 ตุลาคม 2567 มอบหมายให้นางเบญจลักษณ์บัวทอง และนายจันทรานนท์ไตรยสุทธิ์ ครูกศนตำบลกุดแห่ ร่วมประชุมวางแผนการจัดงานประเพณีออกพรรษา ตักบาตรเทโวโรหณะ ประจำปี 2567 สภาวัฒนธรรมตำบลกุดแห่ เทศบาลตำบลกุดแห่ ณ สกรระดับตำบลกุดแห่ วันที่ 8 ตุลาคม 2567 พร้อมด้วย นายดาวโรจน์แสงวงศ์ครูอาสาสมัครกศน และนายกีรติบุษราคำครูกศนตำบล เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา สำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร วันที่ 9 ตุลาคม 2567 รับการนิเทศติดตาม การดำเนินงานตามจุดเน้น การดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สกรระดับอำเภอ ณ สกรระดับอำเภอ Loengnoktha และสกรระดับตำบลกุดแห่ จังหวัดยโสธร วันที่ 10 ตุลาคม 2567 เข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงาน ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่ 7 ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา สำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร วันที่ 11 ตุลาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา มอบหมายให้ นายอัชวีสุวศรีครู ดำเนินโครงการขยายผลพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านการแนะแนว และการให้คำปรึกษา สกรระดับอำเภอ Loengnoktha ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอ Loengnoktha วันที่ 11 ตุลาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา ร่วมแสดงความยินดีกับนางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอว่านใหญ่ เนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว นางมาลีพิญญศักดิ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทรายมูล เนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองยโสธร ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา สำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร วันที่ 13 ตุลาคม 2567 พร้อมด้วยคณะบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราช เพื่อเทิดพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีกิจกรรมดังนี้ เวลา 7 นาฬิกา พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล ณ หอประชุมอำเภอ Loengnoktha เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที พิธีวางพวงมาลา ณ หอประชุมอำเภอ Loengnoktha เวลา 10 นาฬิกา กิจกรรมจิตอาสาปรับภูมิทัศน์ ณ ศูนย์ราชการอำเภอ Loengnoktha วันที่ 15 ตุลาคม 2567 มอบหมายให้ นางปรีชยาภาแวงวัน ครูกศนตำบล เข้าร่วมประชุมบูรณาการ การทำงานร่วมกันระหว่างกำนันผู้ใหญ่บ้าน กับองค์การบริหารส่วนตำบล ณ ห้องประชุมภูจันผา เทศบาลตำบลบุ่งค้า อำเภอ Loengnoktha จังหวัดยโสธร วันที่ 17 ตุลาคม 2567 มอบหมายให้ นายอัชวีสุวศรี ตำแหน่งครู นางอัปสรแสงเพชร นายเดชณรงค์เฉลิมพร และนายสิริชัยสมคเน ตำแหน่งครูกศนตำบล เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อบริหารจัดการข้อมูลนักศึกษา ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา สำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร วันที่ 17 ตุลาคม 2567 มอบหมายให้ นางเบญจลักษณ์บัวทอง และนายจันทรานนท์ไตรยสุทธิ์ ครูกศนตำบลกุดแห่ ร่วมกิจกรรมประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ และร่วมขบวนแห่ เทศบาลตำบลกุดแห่ ณ บริเวณถนนชยางกูล บ้านกุดแห่ ตำบลกุดแห่ อำเภอ Loengnoktha จังหวัดยโสธร วันที่ 18 ตุลาคม 2567 พร้อมด้วยคณะบุคลากร เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงนโยบายการดำเนินงาน ตามจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับครูและบุคลากรในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา สำนักงานสกรประจำจังหวัดยโสธร วันที่ 23 ตุลาคม 2567 พร้อมด้วยคณะบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันปิยมหาราช มีกิจกรรมดังนี้ เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที พิธีวางพวงมาลา ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หน้าที่ว่าการอำเภอ Loengnoktha เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที กิจกรรมจิตอาสา ปรับปรุงภูมิทัศน์ ศูนย์ราชการอำเภอ Loengnoktha วันที่ 24 ตุลาคม 2567 พร้อมด้วยคณะบุคลากร ร่วมแสดงความยินดีกับนางสาวชนิดาลาภบัว ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอไทยเจริญ เนื่องในโอกาสย้ายดำรงตำแหน่งครู สกรระดับอำเภอเขาคิชฌกูฏ สำนักงานสกรประจำจังหวัดจันทบุรี ณ สกรระดับอำเภอไทยเจริญ วันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม 2567 เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที พร้อมด้วยคณะบุคลากร ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในงานกฐินสามัคคีอำเภอ Loengnoktha ประจำปี 2567 ณ วัดสมณสถาน บ้านหนองสมบูรณ์ หมู่ที่ 16 ตำบลสวาท อำเภอ Loengnoktha จังหวัดยโสธร วันที่ 31 ตุลาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา เข้าร่วมประชุมชี้แจงจุดเน้นการดำเนินงาน และการขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ห้องริชมอนด์แกรนด์บอลรูม โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ในการนี้ได้มอบหมายให้บุคลากรในสังกัดร่วมรับชมการประชุมผ่านระบบออนไลน์ Microsoft Teams วันที่ 31 ตุลาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที มอบหมายให้นายอัชวีสุวศรี ครู เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ Loengnoktha ประจำเดือนตุลาคม 2567 ณ ห้องประชุมอำเภอ Loengnoktha ชั้น 2 ตำบลสามแยก อำเภอ Loengnoktha จังหวัดยโสธร